สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาปล่อย Squishy แท้กันนะคะ มีทั้งหมดสี่ชิ้นนี้นะคะ ก็เรารับโอน แล้วรับโอนรับเทรดแล้วก็ปนอีเมลนะคะวทบสามสิบ อีเมลห้าสิบนะคะ แล้วก็ไม่สั่งเล่นนะคะ ไม่รับจองเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ตรงชื่อคลิปเลยนะคะ กฎของร้านนะคะ เราไม่ เราไม่ให้สั่งเล่นนะคะ ถ้าเกิดสั่งเล่นประจานนะคะ โอนก่อนได้ก่อนนะคะ ก็มาดูอย่างแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นปอมปอมปูลินตัวนี้เลยนะคะ นี่นะ ถือคัพเค้กนะคะ นี่มีลายเส้นนะคะ มีตำหนินะ แน่นๆนะคะ ไม่สโลนะ นี่นะคะ ปล่อยในราคา เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ เก้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ เป็นมินิซาลาเปามันจูนะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นโลโก้มันจูกับลันชวานะคะ แล้วก็มีคำเตือนนะ นี่ก็จะเป็น ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะ ก็จะปิดไม่ได้นะคะ แพ็กเกจไม่ค่อยยับเลยนะ ดูได้นะคะ นี่นะคะ ตัว Squishy แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ มีแต่แค่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ ก็จะมีลายเส้นเขียวชวาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปล่อยในราคา สามร้อยห้าสิบ นะคะ นี่นะ คือเรารับ เราเอามาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ นี่เราขายแค่ สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ เป็นโมจิเซลนะคะ นี่นะคะ เห็นได้เลยว่าตรงนี้มันขาดนะคะ ก็แพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตำหนิก็จะเป็นรอยจิ้มๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นรอยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ น่าจะไม่มีแล้วแหละ มีนุ่มสโลนะคะ ปล่อยในราคา สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ มีปักกี้ด้วยนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นมีเดียมพีชไอบูมนะคะ แพ็กเกจก็ติดได้นะคะ แต่ก็ขาดอยู่นะ นี่นะคะ ขาด ขาดนะคะ ตัว Squishy นะคะ ก็จะแพ็กเกจก็อยู่ครบหมดเลยนะคะ ไอ้ที่หุ้มก็ยังอยู่นะคะ ตำหนินะคะก็จะเป็น ตรงนี้นะ นี่นะคะเป็น แตกถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ ตำหนินะคะกลิ่นพีชนะคะหอม แล้วก็ slow ด้วยนะคะ เนื้อแน่น slow นะลายเส้นเขียนว่าบูมนะคะ นี่นะคะ ขอปล่อยในราคา ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะมีเดียมพีชไอบูมนะคะห้าร้อยบาทนะ อ้อขออภัยค่ะ ปล่อยในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะสี่ร้อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น Squishy ที่ปล่อยทั้งหมดนะคะ ก็ใครสนใจก็ให้ add ไอ ดี ไลน์ตามชื่อคลิปเลยนะคะ แล้วรับเทรดรับโอน แล้วก็ปอนอยอีเมลนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ